ครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้ นะเดือนเมษา ก่อนจะถึงสงกรานต์นะครับเรา จะไปทำบุญกัน ที่วัดกันทรลักษ์ธรรมารามครับผมนี่ให้มุงมุ่งเฝ้าบ้านครับผม เอ่อมุงเฝ้าบ้านเราไม่ได้ไปทำบุญนานแล้วนะครับมาขึ้นทางนี้ มาขึ้นทางนี้ อ้าว เนี่ยรถจี๊ปมันขับซ้ายนะครับผมคนขึ้นคนขับนี่หลงอยู่ตลอด เตรียมการไปทำบุญครับก่อนสงกรานต์เนาะ นี่ เอาน้ำเอาขนมเอาอาหารนะครับ ไปทำบุญ ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับไม่ได้ไปนานแล้วนะ หมูเฝ้าบ้านนะลูกเด้อเฝ้าบ้านเด้อ หมูเฝ้าบ้านครับผมเขารู้นะครับว่า
เดี๋ยวไปทำบุญก่อน
ถ้าพาเขาไปเที่ยวบอกว่าไปเที่ยวเดี๋ยวเขาจะวิ่งขึ้นรถเลยเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปทำบุญก่อนครับ วัดแล้วครับพี่น้องเอ้ย วัดนะครับวัดของเรานี่เป็นวัดที่ทันสมัยเป็นวัดสมัยใหม่นะครับผม กันทรลักษ์ธรรมารามนะครับผมพัฒนาแบบ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมว่าเป็นวัดที่เจริญที่สุดนะครับที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ นี่เราทำบุญครับมาทำบุญด้วย สวัสดีครับ ยังมีชีวิตอยู่ ยังบ่ทันตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> นี่ไอ้โอ้ยเนาะ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังมาได้อยู่
นังเปตานังอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้ว อิจิตังปาจิตังตุมหังขออีกผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน
ที่ดีที่ชั่วก็อยู่ได้อีกบ่เกินเก้าปีแล้ว สิบหกสิบหกสิบเจ็ดแล้ว ได้สิไปแล้ว
ได้ไปแล้ว
ขอโทษคือที่ขึ้นโกงยังก็ได้
มาถึง
ได้สิไปโดดน้ำ แต่ทอดสดอีกแล้วหาเรื่องเดือดร้อนเลย เดี๋ยวก็ โดนตีเอาอีกแม่นบ่ จะพาคนที่หนึ่ง งานทาง ทางราชการ อ๋อขนาดเขาขี่รถไปอยู่ก็ตายแล้ว เกือบใจอยู่ งานสีผู้วัน โอเคโอเคโอเค ทางภาคเหนือมันมีทางธรรมดาขึ้นมาได้ ขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอด กินข้าวที่วัดครับวันนี้ มาทำบุญครับมาทำบุญ เนี่ยอาหารนะครับ นี่ ใส่ถ้วยเดียวกันเลยรวมกันเลยเนาะ
ผักเยอะ
ก็ แมน กินไปนะครับพิจารณาไปนะครับผมหน้าที่เรานั่งกินก็คือบ้านหลังสุดท้ายของแต่ละคนนะครับผมเมรุเผาศพนั่นเอง นะ นี่คือมนุษย์เราคงไม่มีอะไรมากมายเนาะ วันนี้กินได้ก็กินไป อ่า บุญครับ เราบอกว่าได้บุญ บุญเป็นตัวยังไง ก็มันยังไม่รู้เนาะ บุญคือความสุขนั่นแหละ ได้มากินข้าวที่วัดครับนานแล้วไม่ได้มาเนาะ มันก็โอเคอบอุ่นใจนะครับผมได้มากินข้าว กินข้าวเสร็จก็จะพาไป ดูบริเวณวัดนะครับผม วัดนี้ เป็นวัดที่ทันสมัยวัดที่เจริญพอสมควรนะครับ อยู่ตัวเมืองเลยห่างจากตัวอำเภอนะครับแค่กิโลสองกิโล ห่างจากบ้านผมก็สองกิโล โอเคป่ะ มากินข้าวกันเนอะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับแล้วค่ะ ทำบุญเสร็จ <laughs> พระอาจารย์พระอาจารย์ยืนดูโอ้ยอยากครับน้ำเด้พระอาจารย์ โอ้โหนะ อย่างสวยงามไม่มาหลายวันโอ้โหสวยงาม
ครับหลังจากที่เราทำบุญเสร็จนะครับจะพาท่านรีวิวดูวัด กันทรลักษ์ธรรมารามนะครับเป็นวัดที่ทันสมัยและเจริญนะครับของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษของเรา นะนี่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวรีวิวไป ครับ นี่ครับผมกำลังสร้างครับ สร้างมานานแล้วล่ะนะครับสร้างไปเรื่อยๆนะ ใหญ่ที่สุดเลยครับ
ถนนหนทางตอนนี้ก็โอ้ดีแล้วเนาะ ถนนคอนกรีต
คนกรีตนะครับอยู่ในวัดนี้นะครับ
ข้างๆก็จะเป็นอะไรนะน้ำเออตรงนี้หน่อยเนาะ
อ๋อ
เนี่ย
อ่านะครับ
ดูข้างนี้ข้างนี้ นี่วัดศาลาใหญ่มาก ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ โอ้ยใหญ่สวยงามมากเลย โอ้ น่าอยู่บ้างอุดมสมบูรณ์
ทางเข้าครับดูทางเข้าครับ
โอ้ย
บายเลย
โอ้โห
เป็นวัดที่เจริญพอสมควรเป็นวัด นะครับพระอาจารย์นะครับเป็นพระพัฒนานะครับผม แต่ก่อนอดีตก่อนท่านจะมาบวชท่านก็เป็นตชดเก่านะครับหลังจากนั้นแล้วท่านก็มาบวชบวชแล้วก็พัฒนา บริเวณแห่งนี้นะแต่ก่อนถนนเส้นนี้ไม่มีนะครับไม่มี พอท่านมานะครับก็มีหมู่บ้านคนเกิดขึ้นเลยนะครับผม นี่นะครับ พอมีถนนหนทางเข้ามาก็เลยมีหมู่บ้านคนเข้ามาอยู่ด้วย เป็นอานิสงส์ของพระอาจารย์นะครับจึงทำให้แถวนี้เจริญด้วย โอเคครับมีเรื่องนี้มาทำบุญ